นี่เลยนะฮะ นี่ก็คือ basic พื้นฐานนะในการแบบนั่งตั้ง ice wall นะครับผม ในมือถือก็ทำได้นะ อยู่ที่ว่าเราจะไปปรับใช้ยังไงนะฮะส่วนผมเล่นในคอมก็ไปฝึกกันได้
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit.
หมอ ผมเจ็บ
Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
คุณ หมอครับขอดู หนูขอยาค่ะอุ้ยหนูขอ
I just wanna get her all alone on a mattress.
ยาค่ะ
I just wanna have it, I just gotta have it.
หมอ โอ้ หมอครับมีคนเจ็บครับหมอ
Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toe.
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับช่องแรมโบนะฮะเอาละครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนเทคนิคการดึงหัวไว้ก่อนนะฮะกำลังจะพูดเลย วันนี้เราจะมาเริ่มแบบ basic พื้นฐานเลยดีกว่านะก็สงสัยกันไหมครับว่าแบบพี่เล่น macro หรือเปล่าครับทำไมพี่ตั้ง ice wall เร็วจังที่จริงเนี่ยพี่ไม่ได้ใช้หรอกแต่มันเกิดจากการพี่เนี่ยเล่นจังหวะครับแต่ว่าพี่ไม่ได้เล่น macro นะแต่ว่าเราเล่นจังหวะนะครับ ซึ่งจังหวะก็จะเป็นทำนองนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูเลยกันนะครับ เนี่ย เร็วเหมือน macro เลยนะ ผมไม่ได้เล่น macro นะครับ ขอเตือนแค่นี้ก่อน นี่ผมจะมาสอนทำแบบนี้นะครับ เรามาดูนะครับว่าทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับ ให้เราสิ่งที่เราต้องมีก็คือ ice wall แล้วก็ปืนนะครับ ในการฝึกนะ แล้วก็ ice wall เป็น ice wall ที่แบบไม่จำกัดสร้างห้องเล่นกับเพื่อนอะไรประมาณนี้วิธีการเล่นนะครับก็คือแบบ เรากดวิ่งทีนี้แล้วกดกระโดด นี่เมื่อผมกระโดดแล้วเนี่ยผมจะกดปุ่มซ้ายเดินมาอย่างนี้นะครับสังเกตดูดีๆนะผมจะกดปุ่มซ้ายเดินมาอย่างนี้ ที่ผมก็จะยิงปุ๊บผมก็นั่งตั้ง ice wall อย่างนี้ ถามว่าทำไมต้องกดเดินปุ่มซ้ายด้วย ดูนะครับ คือมันจะมีความพลิ้วกว่าเรายิงปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยแบบทำให้ ice wall เราประชิดตัวไวขึ้นครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เทคนิคก็คือกระโดดปุ๊บ อย่างนี้ปุ๊บ เรายิงแช่ปุ๊บ ยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราแบบกด ice wall เข้ามาพอกด ice wall แล้วเนี่ย เราก็กดนั่งจำไว้ว่าระหว่างที่กดนั่งนะครับให้เราแบบหันจอให้ลงมาประชิดตัวด้วย จึ๊บทีนี้ก็ปาดมาด้านซ้ายนะครับพอปาดด้านซ้ายแล้วเนี่ยให้กดวิ่งนะฮะ กดวิ่งปุ๊บแล้วค่อยสับเป็นปืนอย่างเงี้ย ค่อยๆทำนะใครที่ฝึกเนี่ยค่อยๆทำอย่าไปรีบอย่าเห็นว่าพี่ทำเร็วแล้วแบบไปฝึกแรกๆคือทำเร็วเลยอ่ะคือมันจะไม่ได้คือโอกาสพัฒนาเรามันจะช้าไง มาขอทบทวนนะครับถือปืนขึ้นมากระโดดปุ๊บกดเดินขวายิงนั่งลง ยิงนั่งตั้งปุ๊บ สับเป็นปืน อย่างนี้นะครับ นี่ ใครที่ฝึกนะครับอย่าไปทำเร็วค่อยๆทำแบบนี้นะครับทำแบบผมเนี่ยดู ปึ๊บเนึบอย่างนี้ค่อยๆช้าๆครับ ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ นี่ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ ค่อยๆฝึกไปอย่างนี้นะครับ ค่อยๆฝึกไป หรือว่าแบบใครแบบ ไม่เป็นจริงๆหรือว่าไม่ค่อยคุ้นชินนะครับก็ หรือว่าแบบใครไม่แบบชินจริงๆนะครับก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บ ยิงเนี้ยปึ๊บนั่งในว่าปึ๊บเดินไปปึ๊บ ปึ๊บหนีก่อน แล้วค่อยวิ่งไปอย่างนี้ ทำอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็วิ่งอย่างนี้ อย่างนี้ก่อนก็ได้ฝึกไป ถ้าเราแบบ ทำเซียนขึ้นหรือว่าเราจับจังหวะได้แล้วเนี่ยเราค่อยทำแบบนี้ครับค่อยๆแบบเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆ นี่เลยนะฮะ นี่ก็คือ basic พื้นฐานนะในการแบบนั่งตั้ง ice wall นะครับผม ในมือถือก็ทำได้นะอยู่ที่ว่าเราจะไปปรับใช้ยังไงนะฮะส่วนผมเล่นในคอมก็ไปฝึกกันได้ ดูเลยเนี่ยเห็นไหมผมทำแบบไม่พลาดเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะฮะผมเนี่ยจะสอน ถ้าคลิปนี้นะครับถึง 1,000 ไลค์เนี่ยพี่จะมาสอนเกี่ยวกับ วิธีดึงหัวนะครับ โดยคลิปนี้นะครับเราก็เอาไปเฉพาะวิธีการนั่งตั้งไอวอลก่อนนะครับเราจะทำแยกกันจะได้ไม่ต้องสับสนนะ
Never at ease, I don't know a limit. Chasing a dream, I don't know what sleep is. I got a queen, she lit me the evening. She ripe like a peach and she snapped me the snippet. You well overdue for that link up in person. Text me to fall through it's murder, she wrote it. Seal it with courage, you're doing a service. Pull up to the crib, I'm equipped with the brush strokes. I'm cutthroat from the low low when no love goes. Women buddy buddy like it's been dad. Wanna fuck me looking at the bill stack. Off the bubbly buddy, I been stressed out. Let the smoke screen from my chest out. Niggas laced up, I really hate love from a stranger. Shit is fake stuff, only need it from you. Yeah. Come crash land in the palm of my hand. Bad little flex wanna play by the coast. Carry the torch, I'm way up, it's litty wherever we floating. I came from the cold, used to rest on the floor. I stitch up my wounds, was born a soldier. Flipping the struggle, I'm taking it worldwide. Hold it down when you talk to me. Say it is what it's supposed to be. Say it loud, better mean it too, yeah. Talk that good when you talk to me. Say it nice and I give it to you. You know my word is bond, yeah. What we on now is wild, shit a trip, yeah. Life is lit, take a breath or a sip. Now it's wild, this shit a trip. Life is litty, shit a gift, bitch, I'm him. I don't really lack nothing. Drip blackfish, hit the splash button. Niggas landlocked, too bad for 'em. And they liable to talk, but it's mad rubbish. It don't mean nothing. From the soil trying to make it to the top floor of the penthouse, pin game, something mad yucks, gross. No sleeping, been a task rabbit, been a lab addict. The chief of the tribe I put on for my village. Used to be local, I'm taking it global. Sharp with the focus, she catching the motion. Treat that holistic, I give it a physics. Fuck your opinion, just did a show, only spit raw material. I'm independent, bitch, I'm in the building. Look what we built it feel like no ceiling, we taking it worldwide. Hold it down when you talk to me. Say it is what it's supposed to be. Say it loud, better mean it too, yeah.
Talk that good when you talk to me. Say it nice and I give it to you. You know my word is bond, yeah. What we on now is wild, shit a trip. Life is lit, take a breath, it's it. Now it's wild, it's shit a trip. Life is litty, you shit a gift, bitch, I'm him.
このまま行こう。みんなどっか行っちゃったよ。背のなんちゃったつまんないね。季節が雪の中で。